ค่ะบ่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะบ่มาห้องอะทอง
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้หลานน้อยมาหา
เย็นปะ มาลิ่นก่อนย่านอาทองอาไปปะเอิ้น
อ่ะ อ่ะ เฮ็ดแอวลูกฮักนี่ <laughs> เนาะลูก มื้อนี้เห็นหลานก็เลยมาหาเลยมื้อนี้ว้าใส่ชุดงามหนึงมาหา มาหาอาว้า
พอหาซื้อให้จ้ะ
สุดพอซื้อให้บ่นี่
เลยจ้ะ
จ้าโหสบายดีเด้อลูก
สบาย ไอ้จอยกับหัวอยู่หัวยองอยู่
เฮ็ดปากจูใช้สาวผ้าเลยค่ะ
แต่ผ้าซักผ้าอยู่
เอ้ ยมื้อนี้อาบริษักมื้ออื่นก่อนสิซะ
แหลดได้แหลดได้อาเอ้ยมื้อนี้สิดอก
ให้มันแดดเลิศอ้า
หน้าผ้าเสกอะไรมื้อนี้สิ
ใส่สุด ใส่ชุดงามแท้เด้วาสนานี่
ผู้ผู้แนม แนมมึงแนมมึงอาทอง
วาสนาคือใส่ชุดงามแท้ว่า
แนมมึงอาทองคุณ
เพิ่นเพิ่นย่านอันอหย่างวะ เพิ่นย่านอาไปปะโอ้ยคอลูกฮักเด้
บ่นะลูกนะ
เอาเทิงๆแน่เนาะลูก
เพิ่มอยู่นี่
ยังอ่อนอยู่เนาะ ยังอ้ายอันนี้อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย อายลูกกีตาลุงบุญกับป้าจอยอันนี้ เนาะลูก
เอาหมอนมาดูสิให้หลานนอนนี่
บ่แม่นลูกอันสะท้องเด้อ
จึม
มื้อนี้เพิ่นมาเล่นนำมานี่
นม้มาลูกอ่ะ นมบ่
เพิ่นมาเล่นน้ำอันนี้วาสนาน้อยอุ้ยตุ้ยใส่ชุดอุ้ย อุ้ย อีจังคือหมาน้อยแท้วันนี้จะปกนะหนู สุดงามนี่สิปิดแต่หยังวะใส่
พอหอมแต่เช้าผู้
พุ่นน่ะ เอลซ่าหนึ่งเสื้อกระได
นะ
ป้า บ่ได้แม่นลูกสะทองได้พ่อแม่พี่น้อง ลูกป้าจอยลุงบุญนะนี่เพิ่นย่านอาไปปะได้เนาะมื้อนี้ บ่ลูก จะย่านอาไปปะบ่เจ้าจงมาเล่นน้ำอานี่บ่
อาก็ล่ะ
จิง
หน่อยอาไปปะได้
ดิงดิงดิงอ่า อันนี้ เป็นหมาแล้วเด้อันนี้คนน้อยๆนี่ กำลังเป็นหมาน้อยอ้อเจนเออ อี คนหาก็ได้เดือนเดียวพ่อแม่พี่น้องเลย ตัวเพิ่นก็พอสมควรอยู่ เห็นว่านี่ อีหล่าเห็นว่าลูก อุ้ย อุ๊ยเป็นหมาแล้วแป๊บเดียวเป็นหมาแล้วอันนี้ เฮ้ย เลี้ยงแล้วก็แพงอันนี้ลูกลุงบุญประจอยบ่เป็นลูกอาทองอันนี้ลูกอาใหญ่แล้วนี่ ไอทิศใหญ่แล้วเนาะลูก ฮะ ไปก็แพงหลานนี่บ่แม่นลูกอันนี้ฮะ บ่
เอฟ ซี เพิ่นน่ะว่าเพิ่นเม่นส่องลุงบุญนะ
ว่าจังใด
เพิ่นว่า บ่แม่นลูกเจ้าของก็เวอร์เกินเพิ่นว่าอ้าวลูกข่อยแล้วมาเรียกเนาะ
อ้าว ก็ลูกเฮาตัวเฮาเนาะ สร้างว่าวแท้ เอฟ ซี ก็ได้
เพิ่นว่า เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบว่า
ก็เฮามาเลี้ยงกับลูกเฮาเออ
เพิ่นว่าแบบว่าเฮ็ดแพงแบบเวอร์เกินอย่างนั้นอ้าวเฮาก็แพงไงดีดอเนาะ
โอ้สิเวอร์เฮ็ดหยัง
เฮาก็แพงไงดี
เนาะนาง ก็ลูกแล้วเพิ่นจะเอามาเลี้ยงนี่นะ
ลูกข่ แล้วนะลูกเนาะแค่เกิดที่ท้องนะคือ
เออ แม่นลูกลุงบุญป้าจอยอีหล่าก็มีบุญนี่อีหล่าวาสนานี่ก็มีบุญเนาะลูกเนาะ อีหล่าก็มีบุญอันนี้ดึงดึงดึงเออ
คนอื่นเขาก็มีลูกคนวะ
คนอื่นเขาก็มีลูกก็รู้อยู่
แล้วทำไมต้องเบอร์เกินคนวะ
อืมเวอร์ข่อยข่อยมักเวอร์เวอร์เนาะ
มาดู
นานาง
เบอร์ได้ไหนกับเพลงแล้วลูกเนาะ
เอ อไม่ชอบก็ข้ามนะลูกเนาะบ่ได้เป็นอย่างเนาะ
เลย รอเมียนหายปลาลุงที่มักรอมึงเนาะลูกเนาะ
อืม
เอ้ยแม่นบ่ลูกแม่นบ่
คนเฮาเนาะสิถึกใจเป็น
แม่นบ่ เลย
คนคนเป็นร้อยเป็นพันสิให้ถึกใจบัดมันก็บ่เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะคน
เลย
คนเกลียดเฮาก็มีคนแพงเฮาก็ม้
เอ ยแม่นีบ่ลูกแม่นบ่แม่นบ่ยิ้มนะพุ่นน่ะ
พ่อแม่พี่น้อง ห่านเฮ้ยเนาะอีหละเนาะ
แม่นบ่ลูกแม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่
อีหละน้อยอันนี้
มาแรงมานอนน้ำอ่างทองบ่พอเฮาบ่อยู่แล้วบ่แรง
พอไปพอขึ้นเมืองพีนบ่
เลย นอนนอนน้ำอ่างทองบ่ ฮะ
<laughs>
ฮะ บ่ได้หายเลย
เออ
เมื่อคืนนี้เอาข้าวหอมบ่ได้ให้
ดีแล้วเนาะนางเนาะบ่แดงแกเข้าไปนอนในห้องใครแน่
ห้องมันแคบแน่ว่ามันจังบ่กว้างบ่ลูกบ่หาเดียวยัง
ใครแน่มันมันมาไหนกับใครแน่แบบว่ามันติดฝ้าเดี๋ยวมันบอกก็ได้
เอาละ
ผัดอยู่ข้างนอกมันเพิ่นออก
ผู้แนมหาทองพุ่นลูก แนมหามีจ้อยยังผู้แนมหาทองพุ่น
ติ้ง ติ้งติ้ง
แนมหาทองพุ่น
ติ้งติ้งอันนี้เอาไอ้อันนี้ ลูกสาวหล่าลุงบุญได้อันนี้แก้วตาดวงใจเพิ่นได้อันนี้ ไปอยากพูดอะไรก็ไม่แคร์แล้วตอนนี้เพิ่นนะ ตั้งแต่ได้ลูกมามาก็ไม่ได้อยากเลี้ยงเด้อบัดนี้
เลย เลี้ยงอยู่แล้วก็ได้เนาะแล้วซื้อปลากระป๋องมาให้
<laughs> ชื่อชื่อปลากระป๋องมาไว้ให้มาพุ่นได้นะลูกเนาะ
นั่นน่ะ แพงคือกันเบิดเนาะลูกเนาะ
หึนเด้
แต่แพงอีหลาแห้งเนาะ
ไอ้จักบาท โอ้เนาะธรรมดาเลยวะ เลี้ยงได้ก็ฮักได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เลยเบอร์อะไรเนาะเฮาก็แพงเนาะลูกเนาะ
ให้ว่าว่า แม่นอยู่คนอื่นก็มีลูกคือกันเฮาก็เข้าใจแต่ว่าแล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นสิ
เลย แล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็สิแม่นว่าว่าเอาลูกมาขอทานหยังบ่ขอเนาะ
อ้าวบ่ได้ขอได้ล่ะ
เนาะ เงินเนาะลูกเงินเนาะ
เออขอก็ขอถ้ามีคนให้ <laughs> แต่ท้องว่าตรงๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้บ่ได้ขอทานเนาะกับคนคนที่
เพราะว่าเฮาก็ เฮาเฮ็ดงานแบบนี้นะว่าง่ายเนาะมันก็ต้อง
แม่น คนที่เพิ่นมักเพิ่นก็ถาเบิ่งเนาะคนถ้าเฮาบ่อยากเบิ่งเฮาก็ข้ามไปแค่นั้นแหละเนาะแบบว่า เป็นความสุขของเฮาเนาะ
เลย
เฮาเฮ็ดหยังมันก็เฮามีความสุขเฮาก็เฮ็ดไป เกิดมาเป็นคนชาติเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากเว้าไผก็เว้าอยากติไผก็ติเพราะว่า
สิให้บังคับบ่ได้แล้วนะ
แม่นบ่แบบว่าเฮาก็แล้วแต่เพิ่นตามใจเพิ่นเนาะ
เลย
ก็เพิ่น ว่าง่ายชีวิตของไผของมันเนาะก็คือว่าเพิ่นอยากติเฮาก็ติเพิ่นอยากว่าเฮาอิหยังก็ว่าเพราะว่าผู้ใดก็เกิดเป็นคนชาติเดียวหั่นแหละ
เลย บ่เพื่อนว่าป้าจอยก็ ขอบคุณหลายหลายเนาะ เอฟซี ก็แนะนำแบบวิธีเลี้ยงลูกพี่น้องเลยก็
คนที่ถาเบิ่งเนาะ อืม
แต่ละคนแต่ละแบบก็
มันก็บ่คือกัน
บ่คือกันบางคนก็แบบว่าเออปลุกลูกแน่บางคนก็
แม่น อืม
บ่ให้ปลุกอีหยังสินะแบบป้าจอยก็เลี้ยงวิธีของป้าจอยนะแบบ แบบว่าบางคนเวลาป้าจอยปลุกก็ว่าเออประสาทอีหยังสินะแบบ
ไม่ปุกจังได๋ ไม่ปุกจังได๋ อืม ข่อยบ่ได้ประสาทข่อยเสียเส้นพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ข่อยบ่ได้ประสาทข่อยเสียเส้นแล
ป้าจอยก็ข้อบขอบคุณขอบคุณได้หลาย
วอันนี้
เอฟ ซีกับเพิ่นแนะนำบางบางอย่างป้าจอยก็เอามาใช้พี่น้องเนาะ
อืม แม่น ตัวใดที่มันถูกต้องเนาะเฮาก็ฮู้อยู่บ่แม่นเฮาบ่ฮู้แม่นบ่
แม่น โดย
ไผก็เคยมีลูกไผบ่มีลูกไผก็มีคือกันข่อยนี่มีข่อยนะ
เพราะว่าสะทองมีป้าจอยบ่มีเพิ่นก็อยู่คือกระบอกพี่น้อง
แม่น ป้าจอยนี่บ่มีแต่ว่าป้าจอยก็เคยเลี้ยงน้องเลี้ยงหยังเนาะอยู่ฝั่งไทย
แม่นป้าจอยเคยเฮ็ดงานบ้านพี่น้องเลย
เฮ็ดงานเลี้ยงน้องพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงแต่น้อยไปสิแหละเนาะ
เลี้ย แม่น เลี้ยงลูกเจหนิงพี่น้องเลยเนาะน้องกัดกัดปิดจักว่าใหญ่
อืม น้องกัดกัดนั่นนะ
เป็นบ่าวแล้วไปจักตอนนี้
สาวทองก็เคยไปเลี้ยงน้องคือกันแต่ว่า เคยมีลูกเองเนาะก็เลยแบบว่า บ่ได้ซีเรียสกับเด็กน้อย
เลย
สาวทองถามว่าฮักบ่โอ้ยมันก็สุดใจแหละอ่า
ชุดหัวใจเหรอบ่แตกต่างก็เมจอยเลยอาทองก็ได้
แม่น สาวทองนี่แบบลูกลูกชายนี่ก็ฮักแต่ว่าเพิ่นใหญ่เลยเด้เพิ่นบ่ได้ให้เฮามาเจ้ากี้เจ้าการน้ำเพิ่น
ครับ เลย
คือว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นแล้วแบบกวบไว้ตอน
เมื่อคืนนี่เพิ่นมานอนน้ำเจ้าบ่
เลิกเรียน มา
คือชะม้อยอยู่สะข่อยห้องทิศทิศห้องกินข้าวคือชะม้อยอยู่
อยู่ อยู่ในห้องนี่แหละ
ข่อยห้องกินข้าวทิศทิศชะม้อยอยู่
หมูข่อยทอดไว้จานหนึ่งกินจนเบิดอ่ะฮู้บ่กินอะไรกินอีดอก
<laughs> ข้าวบ่กินเนาะไอ้ทิศบ่กินข้าวบ่
ตอนแรกอย่ามากินจานมันที่ข่อยซื้อมาเมื่อนี้ก็ทอดให้อีกได้หาจานหนึ่งค่ะ
เอ้ ยบ่
เพิ่นกินกับหมูเด้
เอ้ ย
กินกับหมู
อืม ห้องเพิ่น
ทอดมื้อเช้าคืนนี่คือบ่มาเมื่อคืนนี่
บ่
อืมเห็นคิดว่าอันขึ้นมาแต่โรงเรียนกะชวนมากับบ่มาว่าเอ้ามันเป็นหยังคือบ่มากินข้าวอ่ะ เห็นอานาง
งอกบ่
จักแล้วงอก
งอกงอกไอ้ทิศไปจักบ่ยามมาให้เนาะแงะนิดหน่อยเนาะ
ให้กันจ้ะ ให้กันจ้ะว่ามึงอย่าเมื่อเฮือนกูเด้อสิบ่จัก
<laughs> นิดหน่อยให้กันบ่ดอก
บ่เลอะ เอ้ยอันนี้ป้าลุงผู้เพิ่นมากค่ะแล้วถ่ายกับน้องวาสนาเยอะๆหน่อยนะสาวทองว่ะ
บ่เห็นอาทองหน่อยหนึงก็ว่าอาทองไปไสแล้วได
บ่เลย เอ้ ยก็ยังหักคือเก่าหลานข่อยคือเก่านี่เนาะเรื่องเนาะแม่น
บางทีอาเพิ่นไปหาก็บ่ได้ถ่ายก็มีพี่น้องเนาะบางทีก็บ่ได้ถ่ายหยังซี้นะ
ก็เห็นชุมือแหละเนาะหลาน
เห็นซุมื้อนะเนาะ
อืม
ดุลงดุลงให้ดู
<laughs> เห็นชุมือแหละหลานน้อยข่อย หักคือกันเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอ้ ย
สาวทองนั่น
เอ้ยฮักไอ้ทิศก็ฮักคือเก่าแต่ว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นก็สิแบบนึงพี่น้องเนาะ
ที่ที่ แม่น เอาหักกะเฮาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้กินบ่แม่นเพิ่นสิมาสอเฮาเนาะ
เลย
อันนี้มันยังน้อยก็ธรรมดา เฮาก็ต้องอุ้มต้องดมได้แล้ว
ใหญ่ก็อุลมอยู่ใหญ่ก็
อืม ใหญ่ก็นั่นอยู่แต่ลูกข่อยนี่มันบ่ได้สอได้
เพิ่นให้ลม
<laughs> เห็นอยู่บ่นางเห็นบ่นี่อ้า
เห็นเนาะเห็นอาทองมาลูกแม่อาทองใส่เสื้องามแท้อาทองไปเที่ยวเอาจ้ะ
ย
บอก
ใช่แม่มนะแม่มบ่ละมาบ่
เที่ยวปะเอาจ้ะ บ่
ไอ้อันนี้
ว่าสิมาลิ้นแป๊บนึงว่าอาทองไปละบ่ว่ะ
<laughs> ตอนแรกว่าลงไปสิแวะหาอยู่อ่ะเนาะนางเนาะ
อาทองไปปะอีหล่าแล้วไปจ้าว่ะ
อ้ายบ่ได้เห็นมือหนึงยังสิก็คือว่าใหญ่ได้หลานใหญ่ เตี้ยลายปลาคอเพิ่นขึ้นเนาะลายฮะ
พอเพิ่นชื่อให้เพิ่นว่าคือแพงอะลีรอเพิ่นว่าเก้าสิบได้นี่นะ
อื ม แพง โอ้ยแพงในสุดเด็กน้อยก็เก้าสิบไปแล้วอืม
เก้าสิบเพิ่น
เออ
ฮะ
เนาะลูกเนาะอ่าบ่ต้องชื่อลายหรอกเดี๋ยวก็ใหญ่เลยเนาะลูกเนาะ
โอ้ยจ้ะ
เดี๋ยวว่าสิบ่มีลูกชายอีกแล้วเนาะลูก
เดี๋ยวนี่แหละนะลูกนะเดี๋ยวนี่แหละจุดทองจุดใจแล้ว
อ่ะเก็บไว้ตูนใจบ่
จุดทองจุดใจแล้ว
เก็บไว้ลูกตูนใจบ่
จุดทองจุดใจแล้วเด้อมา ไห
แพงเด้อพ่อแม่พี่น้องเลี้ยง
เอ้
คือสะท้องนี่ก็ลูกใหญ่เลยเด้
ย เอ้
พอมาเห็นเด็กน้อยอีกก็แบบ
ย
หักแพงเฮ้ยเงเงเดินแงนะ แต่ว่าชนะนี่ก็อุ้ยเห็นเราตาอุ้ยช่างเด้โอ้ย น้องวิวลี่ก็หักแพง
โอ้ยแพงคือกันแหละ
อืม แพงอันนั้นก็ข่อยเลี้ยงก็แต่ โอ้ย ก็แต่แบบเบาะแบบคือชิแหละเนาะแบบอุ้มอันนี้ก็ไปอุ้มมาเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
อุ้มมา
ไปอุ้มมา อันเนาะอันนี่น่ะ แม่ประจอยมันผูกแขนให้สะทองไปอุ้มหลานเนาะไป
จน มือปู่ก็ลืม
เออเมื่อเมื่อผูกก็ลืมแล้วว่าแล้วห้องไปผูกมือวันก่อนนะเนาะ
เพราะว่ามันจักไหนมันละมุนฝนตกแน่แล้วก็มันจักอีหยัง
อืม แต่แต่แต่สะทองก็บ่ได้คิดอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องจนจนละห้องไปผูกแขนเอ้า ผูกหยังวะวะ แบบลืมหนนะ
ลืมเนาะลูกงานอาทอง บ่ให้อาทองแขนอ่อนนอนย่อบ่ลูกบ่
เฮา เฮาก็บ่ได้คิดหยังนะก็มันนี่
เอ้ย
เห็นนะ
เอ้ย
อันนี้ก็ไปโอ้มมากับมือเลยอันนี้แค่ไม่ได้ดึงออก นะลูก
อ่ะ
หลานน้อยอันนี้เอ้ยสะท้องก็อยากมีได้ลูกสาวเนาะ
โอ้
จะหาพ่อมันก่อน
จัดใจเอาหาพ่อดูจ้ะ
ได้พ่อมันก่อนเนาะลูกเนาะ
เอ้ยพอดีแล้ววาสนาใหญ่เนาะ
ไอ นะวาสนา
วาสนาใหญ่แล้วก็เลี้ยงน้องอาทองเนาะ นะดึกเนาะ
สิได้เลี้ยงอยู่บ่วาสนา
ว่า เอาน้องอยู่บ่ติ
สิมีอยู่บ่เนี่ย
เอาลูกบ่เอ้
สิมีพ่อมันอยู่บ่นะ
ย
เอ้
เอ้
ยเนาะ
ยเอาเลย
เพิ่นแหละฮอดฮอดมื้อนั้นเพิ่นแหละเนาะวาสนาเนาะ ว่ามันสิมีหรือบ่มีเนาะ
เอ้ ยใช่เด้อ
อี นักเทื่ออาจสิบ่มีอาจสิชุดเลยก็ได้ หรือว่าอาจสิอัน
อย่าเอามือเข้าปากให้ลูก
หรือว่าอาจสิใหม่เลยก็ได้ ก็บ่ฮู้
เอ้ ย ไหน
มันก็เป็นแต่ฮักได้เด็กน้อยผู้หญิงนะพ่อแม่พี่น้องแต่แบบว่าเสื้อผ้าผู้หญิงนี่มันแบบมีลายแม่น
มันสิตะเมาะตะเมะแบบ ท่านน่ะมีผมมาซื้อได้นี่
มีลาย เออ
มีผมยังอีกแบบหนึ่งอีก
เดี๋ยว ตอนยังน้อยนี่ตัดไปเลยเนาะลูกเนาะพอใหญ่มาแล้วผมมันจังหนาจังไง
เอ้ ย เอ้ย
เฮ้ยลูกอีตาลุงบุญ ลูกอีตาลุงบุญป้าจอยอันนี้ว่าอ้ายแก้วตาดวงใจเพิ่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยใหญ่อยากไปทางใดก็ไปโลดวันนี้เนาะอีหล่าเนาะนี่เด้หัวใจมาแล้วอันนี้อุ้ยอุ้ยช่างเด้
จอยก็ไม่ได้เคยเงาแล้วเนี่ย
อุ้ยแพงเด้
จี้จมแต่เงาพี่น้องเลยแต่อยู่กับลุงบุญ
อืม เพราะว่าตะกี้กะอันคือว่าแล้วเนาะแบบตื่นมาตอนเช้า ถ้าลุงบุญไปแล้วก็อยู่ผู้เดียว
แม่น
ก็ถ้าสะท้องบ่อยู่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวพวกไงพี่น้องเอ้ย
เออโอ้คือเหงาแท้ว่ะ
แม่นเดี๋ยวนี้เอ้ยบ่ได้เงาจักดิอ่ะนี่เนาะลูก
ว่าลุงบ่ ไม่ได้เหงาจักดีว่ะลูก
ว้ายคือว่าสะท้องนี่ห้องติดปากพ่อแม่พี่น้องห้องไผก็ลูกเบิด
ใช่ลูก
เนาะ เรียกใครก็ลูกหมดเลย ตอนนี้เขาเรียกแม่อ้วนทั้งบ้านเลย มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
นี่ลูกหลานคนท้องยักษ์หนูลูกว่ะ
อ่า อ่า
ลูกหลานคนจะท้องบ่
มีแต่ลูกเบิดบางคนก็ว่า เออบ่ ตกลงสาวทองมีลูกจักคนเพิ่นว่าสินะ
ว่า ไอ
อันเพิ่นถามเนาะว่าจะตกลงว่ามีจักคนนี่เดี๋ยวผู้นั้นก็ลูกผู้นี้ก็ลูกแปลว่าสาวทองมักอุ้มเด็กน้อยสินะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มา มา
แต่ว่าคือน้องวาสนานี่สาวทองก็อุ้มเจ๊ไปหันไปนี่เนาะว่าพื้นว่าไปหาหมอบ่ไปหยังกะเฮากะ
นี่จะเพื่อนได้เจสักหน่อยก็ได้เจไปฉีดวัคซีนนะนี่หาทองเอ้ยจ้ะ
อุ้มตลอด แม่น <laughs> ก็เลยแบบว่า
หาทองเอ้ยจ้ะ
สาวทองน่ะมีลูกคนเดียวพ่อแม่พี่น้องลูกชายใหญ่แล
ชายโพ้
ว
นไอทิดเฮา
สิบเอ็ดปีแล้ว ลูกสาวทองน่ะบ่ได้ให้อุ้มแล้ว <laughs> ไปใส่ก็บ่ได้ตามหลังแม่ดอกอันนั้นน่ะเนาะ
อุ้มแต่หลานน้อยแท้นะลูก
จำ แม่นแต่ว่าสาวทองน่ะมักพ่อแม่พี่น้องมักเล็กน้อยเนาะก็คือว่าเห็นลูกไผแบบว่าลูกหมู่ลูกคู่อย่างสาวทองก็สิห้องลูกลูกเบิดนะมันติดปากนะ
ตั้งแต่น้ำพิงเหรอตั้งแต่เซอริน
แม่น น้ำพิงกับลูกสาวบุญบรรณาเนาะอันน้องตาดำกับลูกบาจันกับสาว
รัด
สลัด รัชมีบ่
เลย
แม่น้องเชออะไรเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คืออัน
เอ้ยเอ้ย
น้องบิวกะเออน้องน้องวิวนี่คือว่า
เอ้ย
<laughs> ต่อจากไอทิศ <laughs> น้องวิวเพิ่นเกิดก่อนหมู่เนาะต่อจากไอทิศเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
เอ้ ย
อันนี้ก็เป็นลูก
แล้วก็วาสนาสุดท้องมาลูก
ลูกเพื่อนเนาะลูกเพื่อนสุดที่รักก็คือว่าลูกสาวแหละพ่อแม่พี่น้องลูกเสี่ยวเนาะก็คือว่าห้องลูกสาว น้องวิวนี่เพิ่นก็ห้องแม่อ้วนว่าง่ายๆแม่อ้วนเบิดคู่คนเนาะ
จะ
เดี๋ยววาสนาที่ห้องแม่อ้วนคือกันรู้จักแล้วอันนี้ว่าลูก
ห้องอาทำไปจักดิ
<laughs> แม่อ้วนอะไรอันนี้อยู่นะแม่อ้วนเด้ออ่ะเนาะเห็นเนาะ อยู่บ่ ฮะ ยาย โอ้ย หลานข่อย
ติ่งเด้งเด้ง
ติงดิ้งติงหนูซิ่งตกจัง โอ้ โอ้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 
บิดคิงนะ
มิดกิ้งคักเลยเด้นี่หน้าเละหน้าดำอันนี้อุ้ยอันนี้
อุ้ยแม่จอยคือซักผ้าปั้นให้อยู่กะ
ว้า ใส่ชุดงามแท้เฮ้ยกันมักเด้มักชุดตัวเด้อันนี้
โดย
ใหญ่กว่านี้ก่อนอาจังสิซื้อให้ยังน้อยอยู่
โดยจ้ะตอนนี้ก็
<laughs> มันหลายแล้วเนาะลูก
โอ้ยตอนนี้ก็ยังใส่ของอานะ
ใส่บ่ครบเลยใส่บ่ครบเลย
อันอันอาซื้อให้อันรอบแรกนะชุดนอนแขนยาวแขนเหี่ยวเพิ่น
เฮ้ยว่าไงเฮ้ยหื่นเด้จากตีได้จากบาทเด้ หอมนะ อืมหอมแน่หอมแน่หอมแน่
อย่าล้มอย่าล้ม
อย่าดมเลย
อย่าล้มอย่าล้ม
อื
อย่าล้มอย่าล้ม
มอันนี้โว้ย
อย่าล้มยังอย่าล้มนี่ป้อยเสียนบ่
อย่ามองบ่อย่ามองกาลิง
เอาละเออเอาละ
อย่ามองกาลิงอันนี้ฮะ
อืม อืมอืมอืม
ป้อมๆน้อยๆนี่
อืมอืม
โอ้ยโตเพิ่นจะไปตะหึนนะแน่นๆใช่น้อยๆใช่
เฮ้
แบบถ้าใหญ่กว่านี้ก็บ่นั่นดอกเนาะ
ย เฮ้ย
แหมแก้มจะหยดเหมือนอาแล้วนะ
ไหนจับข้างแม่ยัง
อยากกินแม่มมาลูกอยากกินแม่มบ่เมื่อกินแม่มไปสบายเออ
ไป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 
งอแงอะไร
เมื่อไปสะปะ
ไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายเดี๋ยวอาก็สิไปรับไอ้วิวต่อบัดนี้
เลยจ้ะ เลยจ้ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายถ้าไปแล้วบ่คำก็บ่ได้มาลูกเอ้ย
โดยจ้ะก็เลยมาเด่นมาเล่นก่อนจ้ะ
เฮ้ยได้ดมเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์
โด ย อ๋อ ติด
กดติดตามให้ชาวทองคือเก่าเด้ออันนี้ชาวทองมีลูกลูกคนเดียว อันนี้คือลูกนอกท้อง
ดานดาน
นอกคอก
ดานดาน
เอ้ย
ลูกแม่จ้อยอ่ะดิ
เฮ้ยลูกมีจอยลงบุญนี่นะเนาะ ว้ายบางคนก็ว่าเจ้าทองมีลูกกี่คน
นี่
เจ้าทองมีลูกกี่คนกันแน่เนี่ยทำไมมี เปิดทีไรเหมือนแม่ลูกอ่อนเลยเนี่ยเนาะ
อืมอืมอืม
คนรักเด็ก
อืม
ไม่เข้าใจ
เด้อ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 จึง
มาอีกละ หอมได้หอมได้หอมได้
สิดักเงินไปแล้วดมมือวะ
หอม
ดักกระเป๋าเงินใหญ่อะเทิงแล้ว
ละ บ่ขอบ่บ่ขอบ่รักบ่
เดี๋ยว
โอ
เออ้
ยโอ้ยไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยหลานคอยอยากกินนมแหละเนาะ
ไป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 กินนมไป เออกินจิไป
ไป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 ลูกไปไปไป
อ่ะบอกอาทองอ่ะบ๊ายบายอาทองอ่ะไปไป
ไปบายไปบายไปบายมาหน่อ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 ย
อืม อาทองข้างเขียว
เอ้ยสั่งเด้บีบแตกไตใช่บ่คือละหัวกเลยนี่บีบแตกไตคือละหัวไอ้แก้มต่อต่อคนนี้นะไอ้ต่อต่อคนนี้นะ นี่เอ้ย
นี่ต่อต่อนี่หอมบ่มีเมื่อย หอมบ่มีมด
ยาดมเลยดิว่าจักของผู้ใดหรือประชมประชาเนี่ยนี่นี่เอ้ยยิ้มไหมลูกยิ้มเว้ยเอ้ย บ่ยิ้มแล้วฉันจะร้องแล้วฉันจะ ไปไปไปเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไป้แล้วสบายดีเด้
ไปไปเสียไปไปเมื่อไปอาทองไป โอ ย สบายดีเนาะ
อบัดสุโขสุคนโดย
ไปแล้วหลานหน่อยหิวข้าวหิวนมบ่
หลานน้อยมา หลานน้อยหิวนมแล้วไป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 
หิวนมโอเคโอเค